สวัสดีค่ะ วันนี้ ป้าอ้อยและลุงมีการซ่อมประตูค่ะ เฟรมของประตูมันผุค่ะ ลูกค้าก็เลยให้ทำการซ่อม รวมทั้งทำฐานประตูให้เรียบร้อยด้วย บ้านหลังเล็กหลังนี้เป็นตัวตึกเล็กๆที่ลูกค้าทำไว้เหมือนเป็นออฟฟิศที่อเมริกามีคนชอบทำบ้านหลังเล็กๆห่างจากตัวบ้านไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีกิจการเป็นของตัวเองและคนที่มีฐานะดีค่ะ เราทำงานหลายอย่างในบ้านหลังเล็กหลังนี้ให้ลูกค้าวันนี้ไปทำการซ่อมแซมเฟรมประตูและไปทำฐานประตู ออกมาเนียบเลยค่ะ งานที่ออฟฟิศเล็กนี้เราทำหลายอย่างค่ะ ไม่ใช่ทำเฉพาะประตู ไปครั้งสุดท้ายมันเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าก็ย้ายของจากบ้านหลังใหญ่เข้ามาวางไว้ ดูสิคะ สวยงามมากแค่ไหน ลูกค้าถูกใจมากเลยค่ะ